โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเองเอฟออสนะทุกคน ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครอย่างโจนี่โจสตาร์ทุกคนนะ จาก jojo ภาคที่ 7 หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะทุกคนภาคที่ 7 เนาะ ประมาณนั้น เป็นตัว มันมี Stand ด้วยอ่ะชื่อทักเอ็กโฟอ่ะอยู่ข้างหลังเนี่ย <laughs> สีชมพู นะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในเกมนะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินสักครู่หนึ่งนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เงินผมก็พร้อมแล้วทุกคนนะเรามารีวิวโจนี่โจสตาร์กันเลยดีกว่าทุกคนนะโจนี่โจสตาร์ทุกคนเวล85ทุกคนนะ เป็นระดับ ultimate นะทุกคนนะ เป็นธาตุพืชนะทุกคนนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย โจนี่โจสตาร์ผมนะ เริ่มมาผมมี buff Overlord นะทุกคนนะเอ้ยขอปิดนี่แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ปิดความเร็วสักครู่หนึ่งนะทุกคน แล้วก็เปิดเอฟเฟกต์ไหนลองตีสิ เหมือนเป็นการเอาทักเอ็กโฟโอล่าคนต่อยตัวรัวนะคนประมาณนั้นนะ นี่ แล้วโจนี่โจสตาร์ก็คือเริ่มมาเนี่ย ตีพื้นอย่างเดียวนะทุกคนนะจะไม่ตีตัวบินนะทุกคนนะ เป็นกาวนะทุกคนนะ อ่ะเริ่มมาโจนี่โจสตาร์มี10ขั้นนะทุกคนนะอ่ะขั้นแรกนะทุกคนยังอันนี้ยังไม่ได้อัพนะทุกคน อยู่ที่เวล85 มี buff Overlord นะทุกคนนะโจนี่โจสตาร์ damage 464,000นะทุกคนนะ ระยะ 37 นะทุกคน แล้วก็ตีวีนะทุกคนนะ อ่ะเรามาดูขั้นแรกกันเลยดีกว่า ขั้นแรกเพิ่ม damage มาที่ 928,000 นะทุกคนนะ ระยะ 37 นะทุกคนนะ ตีเท่าเดิมนะทุกคนนะ อัพไปใช้ค่าอัพอยู่ที่ 2,500 นะทุกคน ขั้นต่อไปขั้นที่2นะทุกคน ขั้นที่ 2 เพิ่ม damage มาที่ 1,450,000 นะทุกคนนะ แล้วก็เพิ่มไม่มีเพิ่มระยะนะทุกคนนะ ระยะเท่าเดิมแล้วก็การโจมตี ความเร็วการโจมตีเท่าเดิมนะทุกคนนะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ 3,750 นะทุกคนนะ อัพไป เอ้ย มีท่าใหม่นะทุกคน ถือว่าเป็นท่าใหม่เร็วมาก แล้วเอ้ย ค่าอัพถูกมากนะทุกคน ค่าอัพถูกมาก ถือว่าเป็นตัวธาตุพืช ระดับหนึ่งเลยที่ดีมาก เฮ้ย มี buff ก็คือ ตี slow นะทุกคนนะ ก็คือเมื่อโจมตีจะทำให้ศัตรูติด slow นะทุกคนนะ ขั้นที่ 3 เพิ่ม damage มาที่ 2,660,000 นะทุกคนนะ เพิ่มระยะมาที่ 41 นะทุกคน แล้วก็ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ 4.6 วินะทุกคนนะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ 5,000 นะทุกคน มีท่าใหม่ อ่ะ อัพไป เฮ้ย เป็นวงกลม รอบนี้เป็นวงกลม ไหนลองตี ไหนลองตีใหม่ดิ ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือทัก X4 เนี่ยมันเกี่ยวกับการหมุนนะทุกคน น่าจะเป็นการหมุนป่ะ ไหนลองหมุนดิ เดี๋ยวหมุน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  นี่น่าจะใช่ทุกคน น่าจะเป็นการหมุนนะ หมุนแบบเป็นอนันต์นะทุกคนนะ อ่ะประมาณนี้ถ้าการโจมตีเป็นวงกลมนะทุกคนนะยังไม่ตีแอร์ทุกคนนะก็คือตีพื้นอย่างเดียวตอนนี้ ขั้นต่อไปขั้นที่4ทุกคนขั้นที่4เพิ่ม damage มาที่ 3,770,000นะทุกคนนะ ระยะเท่าเดิมความเร็วโจมตีเท่าเดิมนะทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ 8,000 นะทุกคน up ไป ขั้นที่4เอ้ยขั้นที่5ทุกคนขั้นที่5เพิ่ม damage ไปที่ 5,220,000นะทุกคนนะใช้ค่าเอ้ยระยะเพิ่มมาที่44ทุกคนนะความเร็วโจมตีเท่าเดิมทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ 9,500 ทุกคนนะ up ไป ขั้นต่อไปขั้นที่6นะทุกคนขั้นที่6เพิ่ม damage มาที่ 6,840,000นะทุกคนนะระยะเท่าเดิมความเร็วโจมตีเท่าเดิมนะทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ 11,000 นะทุกคนนะ up ไป ขั้นต่อไปมีท่าใหม่ทุกคนนะเพิ่ม damage มาที่18 13,900,000นะทุกคนนะเพิ่มระยะมาที่48นะทุกคนแล้วก็ตีจุด5.7 วิ 5.7 วินะทุกคนนะมีท่าใหม่นะทุกคนผมไม่รู้ว่าท่าอะไร ใช้กราฟอยู่ที่ 15,000 นะทุกคนนะขั้นที่7นะทุกคน up ไป ไหนไม่มีตีไม่ตีแอร์เหรอวะ ไหนลองต่อย ไหนลองต่อยใหม่ดิ ปึ๊บปึ๊บ โอลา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 คือเหมือนในการต่อยทั้งสองคนใช่ไหมก็คือแบบ ทักเอโฟอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็โจนี่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งประมาณนั้นนะทุกคนนะ อุ้ยไม่มีตีแอร์หรอวะถือเป็นตัวหนึ่งที่แปลกมากเลยนะทุกคนเพราะเดี๋ยวนี้ตัวตีแอร์เยอะไปหมดเลยนะทุกคนนะ แต่อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในการตีบอสได้ดีเลยนะทุกคนเนาะสำหรับธาตุพืชนะทุกคนนะ ถ้าเป็น buff ขิดผมว่าแรงแน่นอนเพราะว่าตัวเนี้ยคล้ายๆไอ้ไคจูหมายเลข8นะทุกคนนะน่าจะประมาณนั้น damage เยอะพอสมควรนะทุกคนนะ ขั้นต่อไปเรามาดูขั้นต่อไปกันเลยดีกว่า ขั้นต่อไปเพิ่ม damage มาที่8ไอ้ระยะไอ้ค่าที่8นะขั้นที่8นะทุกคนนะเพิ่ม damage มาที่17,700,000นะทุกคนนะ แล้วก็เพิ่มระยะมาที่51นะทุกคนนะตีเท่าเดิมนะทุกคน 5.7 วิใช้ค่าอยู่ที่ 17,000 นะทุกคนนะ 17,500 นะ up ไป ขั้นต่อไปขั้นที่9ทุกคนขั้นที่9เพิ่ม damage มาที่2ไอ้23 ล้านนะทุกคนนะ23 ล้านจุดไอ้23 ล้าน6แสนนะทุกคนนะเพิ่มระยะมาที่53นะทุกคนนะแล้วก็ความเร็วตีเท่าเดิมนะทุกคนนะใช้ค่าที่ 21,500 นะทุกคนนะ up ไป อ่ะขั้นสุดท้ายขั้นที่10นะทุกคนขั้นที่10เพิ่ม damage มาที่29 ล้านนะทุกคนนะ เกือบ2 ล้านอีกแล้ว29 ล้านนะทุกคนนะแล้วก็ระยะเพิ่มมาที่55ทุกคนนะความเร็วโจมตีเท่าเดิมนะทุกคนนะ ใช้ค่าไปที่ 26,000 นะทุกคนนะ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับโจนี่โจสตาร์ทุกคนนะ ถามว่าเก่งไหมในมุมมองผมว่าเก่งอยู่ แต่ข้อเสียคือไม่ตีแอร์นะทุกคนนะ ข้อเสียแต่ตีเร็วนะ ตีเร็วพอสมควรนะทุกคนนะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย ถือว่าแบบธาตุพืชใครยังไม่มีธาตุพืชเก่งๆอ่ะ ผมแนะนำตัวนี้ก็โอเคครับทุกคน ส่วนการหาโจนี่เนี่ยจะเป็นด่าน jojo ด่านที่ไอ X 6นะทุกคนนะ ด่าน jojo ด่าน X6 นะทุกคนนะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะทุกคนสำหรับโจนี่โจสตาร์ทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนเพื่อที่ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน See you again next time bye.